เกียรตินาคินภัทรนะครับหนึ่งในธนาคารที่ให้บริการสินเชื่อแบบถูกกฎหมาย เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะครับผมแอปพลิเคชันก็ได้มีการอัปเกรดขึ้นมานะรวมมีการอัปเดตเพื่อปรับปรุงการให้บริการที่ดียิ่งขึ้น ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่างั้นเดี๋ยวเราพูดถึงบริการของเขาสักหน่อยดีกว่า มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่หลายช่องเขาไม่ได้พูดถึงกัน ซึ่งผมเองก็อยากจะหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการสมัครนะฮะเป็น KKP Cash Card คุณผู้ชมสามารถกู้เงินได้สูงสุดคือ 250,000 นะเงินเดือนแค่10,000อ่ะไม่ต้องถึง 15,000 หรอกเอาแค่10,000อ่ะก็มีโอกาสสมัครสำเร็จนะฮะมันก็เลยน่าสนใจนะเพราะถ้าเกิดว่ามันสำเร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถใช้เงินน่ะคือกดเงิน 100,000 บาทภายใน1วันอ่ะได้เลยเอามาใช้นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้า KKP Mobile เนี่ยมันมีให้บริการตั้งแต่ปี 63มานะฮะแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับคุณไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store แล้วก็ App Store เลยนะครับผมคือ โทรศัพท์ของคุณเป็นรุ่นไหนนะเป็น iOS หรือว่า Android ก็ไปดาวน์โหลดตามนั้นนะครับไม่ได้สปอนเซอร์ให้ผมนะเขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้ผมนะฮะอันนี้คือให้ข้อมูลด้วยความที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะฮะอย่าด่าเขาสปอนเซอร์นะครับไม่ได้สปอนนะฮะ คือหลังจากคุณดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยนะครับด้านในแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะต้องมีการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนนั่นหมายความว่า คุณติดตั้งปั๊บเนี่ยไม่สามารถกู้ได้เลยครับคุณผู้ชมคุณจะยังไม่สามารถกู้ได้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำก็คือพอคุณติดตั้งเรียบร้อยนะครับคุณจะต้องเดินทางไปที่จุดให้บริการของเขาซึ่งเขาจะทำการยืนยันตัวตนของคุณด้วยระบบ NDID นะฮะพอยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยนะครับคุณเปิดบัญชีของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะถือว่าคุณเป็นลูกค้าเขาแล้วนะแต่เรื่องของการยื่นกู้มันคนละส่วนนะทุกอย่างตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นขั้นแรกพอคุณทำขั้นแรกเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วคุณจะมายื่นกู้อีกทีถึงจะได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะพอคุณผ่านขั้นแรกเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับผมคุณต้องการจะยื่นกู้และคุณไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะด้านในมันเป็นมากกว่าแอปพลิเคชันกู้เงินนะเพราะว่าคุณสามารถจัดการเกี่ยวเรื่องของการเงินของคุณได้หรือคุณสามารถจะกู้เงินก็ได้นะมันมีฟังก์ชันการเงินอื่นๆอีกหลายตัวที่คุณสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับผมทีนี้ในส่วนของการกู้เงิน KKP Cash Card นะฮะถ้าต้องการกู้ทำอย่างไรนะฮะ คุณผู้ชมก็เข้ามาในแอปพลิเคชันเลยอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะฮะ เมื่อคุณเข้ามาในแอปพลิเคชันนะครับกดเข้าเมนูสินเชื่อและเลือกสมัครนะฮะบัตรกดเงินสด KKP Cash Card นะครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมกดยอมรับข้อมูลนะที่ขึ้นมาแบบเยอะๆเลยคุณอ่านก็ดีนะว่างๆอ่านก็ดีเหมือนกันพออ่านเสร็จแล้วกดยอมรับนะครับหลังจากนั้นนะครับการกรอกข้อมูลของสินเชื่อต่างๆเนี่ยในหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่ต้องกรอกเองเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกของธนาคารแล้วนะครับมันจะเด้งข้อมูลขึ้นมาให้จะมีกรอกแค่เพิ่มเติมบางส่วนเท่านั้นนะครับหลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ เลือกการรับเงินได้ทันทีนะหลังสินเชื่ออนุมัตินะคุณก็เลือกเอานะในส่วนข้อที่5คือเป็นการยืนยันตัวตนและการแนบเอกสารนะพอแนบทุกอย่างเสร็จปั๊บกดถัดไปหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็จะดูสถานะการสมัครได้นั่นเองนะครับผมทีนี้ในส่วนของการสมัครเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาใช้ระบบ AI ในการตรวจสอบนะหรือว่าใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการตรวจสอบเพราะฉะนั้นการกรอกข้อมูลของคุณผู้ชมเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากคุณผู้ชมเคยเจอไหม เราไปสมัครสินเชื่อตัวอื่นนะอีกหลายๆตัวเลยคุณกรอกข้อมูลทุกอย่างปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในแอปพลิเคชันกรอกเสร็จปั๊บกดส่งปุ๊บไม่ถึง10วินาทีส่งกลับมาบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ผ่านว่ะนะเหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะว่าการกรอกข้อมูลของคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับที่เขาตั้งค่าเอาไว้นะธนาคารจะตั้งค่าเอาไว้ยังไงเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองดูว่าไอ้เจ้าสินเชื่อตัวนั้นๆเนี่ยเกณฑ์พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นแบบไหน อนุญาตให้อาชีพไหนกรอกได้บ้างเช่นถ้าเกิดว่าคุณ ทำงานนะฮะรับเป็นเงินสดอะไรต่างๆเนี่ยคือคุณพยายามที่จะทำไงก็ได้ให้รู้ว่าคุณได้รับ รายได้ที่สม่ำเสมอต่อเดือนนะครับผมให้มันชัดเจนนะฮะก็เดี๋ยววันหลังมาสอนให้แล้วกันนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีนี้นะครับคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลมาให้นะฮะมันจะได้เพิ่มโอกาสให้คุณสามารถสมัครได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ไม่ใช่ทุกคนจะสมัครได้หมดนะหมายถึงว่ามันจะเพิ่มโอกาสมากยิ่งขึ้นนั่นเองทีนี้ในส่วนของสินเชื่อตัวนี้นะครับมันมีอะไรบ้างหากว่าคุณผู้ชมต้องการสมัครเนี่ยนะครับอายุระหว่าง 20-60 ปีขึ้นไปนะฮะสามารถยื่นสมัครได้ค่าเงินเดือน 10,000 บาทนะฮะก็คือเอาง่ายๆถ้าคุณรวมทุกอย่างแล้วคุณเงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาทนะครับคุณผู้ชมคุณจะต้องทำงานที่ตรงนั้นน่ะมามากกว่า 4 เดือนจึงจะมีโอกาสในการยื่นสมัครนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปคุณผู้ชมอยากจะยื่นกู้คุณผู้ชมก็แค่ทำงานมามากกว่า 1 เดือนคุณก็ไปสามารถสมัครได้เลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะได้ทันทีนะหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ในการสมัครนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะต้องมีเบอร์มือถือที่สามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเอกสารเนี่ยก็คือเบื้องต้นเลยครับผมสำเนาบัตรประชาชนนะฮะสลิปเงินเดือน หรือว่าใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะแล้วก็ statement ย้อนหลัง6เดือนก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเอามาเล่าให้ฟังนะพูดถึงไอ้ KKP Cash Card เนี่ยหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินอาจจะไม่คุ้นหูนะวันนี้ก็เอามาแชร์ให้แล้วให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ามันมีทางเลือกอีกหลายทางเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเงินคุณอาจจะเครียดเรื่องการเงินที่มันแบบแย่ๆเนี่ยคุณผู้ชมค่อยๆไต่ตองนะมันยังมีผลิตภัณฑ์การเงินอีกมากมายที่คุณอาจจะยังไม่รู้แล้วไอ้ผลิตภัณฑ์การเงินตัวเนี้ยมันจะอาจจะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้นะซึ่งผมเองก็ตอนแรกก็เครียดเหมือนกันเกี่ยวเรื่องของการเงินนะก่อนที่จะพลิกล็อกชีวิตได้นะคือผมเครียดมาก่อนนะพอได้ศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันมี แหล่งเงินทุน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้และอีกหลาย ๆ ตรงเลยนะฮะให้คุณเข้าไปศึกษามัน และพอคุณเข้าใจมันปั๊บคุณจะสามารถกู้เงินได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะอย่าลืมนะครับ พยายามปรับตัวเข้าหาสินเชื่อ เพราะเราไม่ใช่แกนกลางของโลกนะครับ ผมให้ใครมาปรับตัวเข้าหาเราไม่ได้นะฮะปรับตัวเข้าหามันแล้วเดี๋ยวเราจะได้เองนะครับผมสู้ๆนะครับทุกคนขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ